เพิ่นบอกว่ามาเอาขึ้นแหน่ มาเอาเพิ่นขึ้นจากหม้องนี้แหน่ว่าซั้น ก็เลยฝันกลางคืน ขนลุก <laughs>
หนึ่งแปดเก้า
อืม เพราะว่านอนลงมาจั่งซี้ หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
กันที่ดีกับแปดเจ็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้แล้วก็เพจคนมักหวยสนมนิวทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับวันนี้โค้งสุดท้ายหนึ่งพฤศจิกายนใครจะมีโชคใครจะรวยใครจะเป็นมหาเศรษฐีรอผลในช่วงบ่ายสามโมงนี้นะครับโค้งสุดท้ายวันนี้เราจะนำข่าวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับที่บ้านสำโรงหมู่ที่สิบตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์วันพระที่ผ่านมาครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาผมได้ไปเจอคุณปิยนุชซึ่งได้ฝันเล่าความฝันแล้วก็จะย้ายแม่สบายที่เอาไว้ที่บ้านครับย้ายมาที่วัดป่าธรรมวงศารามซึ่งมีท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูนะครับหรือว่าพระอาจารย์ใบบุญที่เป็นเจ้าอาวาสรับแม่สบายไว้ที่ศาลตายายแห่งนี้ครับเดี๋ยวจะนำเรื่องราวข่าวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับมีที่มาที่ไปที่วัดป่าธรรมวงศารามที่คุณพี่ปิยนุชถวายแม่สบายให้กับท่านพระอาจารย์ไว้เป็นลูกหลานของตายายที่วัดป่าธรรมวงศารามนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะตัดบางช่วงบางตอนออกเป็นภาพซึ่งอาจจะติดลิขสิทธิ์ซึ่งผมถ่ายเองนะครับแต่ว่าจะเอาภาพดิบเสริมเข้าไปเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับไปชมข่าวนี้กันครับแล้วพร้อมรับโชคกันครับ
อยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมส่งข่าวมาบอกพี่แป๊ะพี่แป๊ะรู้ไหมตอนนี้มีไม้เนี่ยกลายเป็นหินนะแล้วชื่อว่าแม่สบาย
อืม อื
โอ้โหพอบอกไม้กลายเป็นหินเท่านั้นแหละหลายคนเลยแห่กันไปที่บ้านของคุณปิยนุชศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ที่บ้านสำโรงหมู่ที่สิบตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีการจัดพิธีขอขมาแล้วก็อัญเชิญแม่สบายซึ่งกลายเป็นหินนะฮะ
ม ครับ
จากที่บ้านเนี่ย ย้าย ย้ายไปอยู่ที่วัดธรรมวงศารามนะครับผมให้อยู่คู่กับตายายที่วัดนะโดยเชื่อว่า ในพิธีวันพระก็คือวันนี้เป็นวันพระจะนำโชคลาภมาให้วันนี้เป็นวันแห่งความหวังพี่หยกแล้ววันนี้ก็เป็นวันพระด้วยอ่าเขาก็เลยเชื่อว่าถือว่าเป็นวันดีนะครับที่จะนำโชคมาให้และได้ทำการเสี่ยงทายด้วยการจุดธูปขอเลขมงคลได้เลขนี้เลยพี่หยก
ค่ะ
ชัดๆเลยไม่มีหายเลยเห็นเป๊ะเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย ได้คุยกับคุณปิยนุชนะเขาบอกว่าเขาได้พบไม้กลายเป็นหินเนี่ยในทุ่งนาของตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้วเหตุเกิดจากการที่เธอฝัน ฝันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยแต่งกายชุดไทยสบายสีเงินกวักมือเรียกเธอนะจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้แฟนฟังหลังจากนั้นเนี่ยแฟนของเธอก็ไปขุดพบไม้กลายเป็นหินที่ ตรงทุ่งนาที่ใต้ต้นตาลใหญ่นะหลังจากพบปุ๊บเสียงล่ำลือของชาวบ้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นชุมชนโบราณเคยพบหลักฐานโบราณอย่างหม้อไหดินโบราณแสดงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานทำให้สถานที่นี้เปลี่ยนไปด้วยความลึกลับน่าค้นหาและเชื่อว่าการค้นพบในครั้งนี้และการนำมาถวายในครั้งนี้จะนำโชคลาภมาให้กับตนนั่นเองครับ
หลังจากที่ถวายท่านพระอาจารย์ใบบุญเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเอาธูปเสี่ยงทายก็มานะครับก่อนหน้านั้นเราไปขอที่บ้านนะครับไปขอที่บ้านและนะครับได้ตัวเลขก็คือแปดหนึ่งเก้านั่นเองจำได้ไหมครับที่แปดหนึ่งเก้านี่ไปตรงกับเลขธูปเมื่อวันที่จะตั้งศาลตายายแห่งนี้ครับเดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพหน้าจอให้นะครับนี่ฮะ คือมันตรงกันครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกหกหนึ่งระวังให้ดีด้วยนะครับเอาเป็นว่านี่เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชื่นชอบตัวเลขใครชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับใครไม่ชอบปล่อยผ่านได้ครับนำมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงคอยติดตามเรื่องนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะสืบเสาะเรื่องราวนี้กันต่อนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับวันที่หนึ่งขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ
เริ่มแรกคือ คืนนั้นบัดฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นมายืนกวักมือเอิ้นเพิ่นบอกว่ามาเอาขึ้นแหน่
อืม
มาเอาเพิ่นขึ้นจากหม้องนี้แหน่ว่าซั้น
อืม
ก็เลยฝันกลางคืน โอ้ ขนลุก
อืม
<laughs> เว้ายามใดขนลุกยามนั้น
อ้อ
ค่ะ
อืม
บัดนี้ พอดีตอนเช้าแฟนเพิ่นไปตัดหญ้า
อืม
ตัดหญ้าคือคันนาใต้ต้นตาลหม้องนี้เพิ่นสิเป็นแมคโครจกมาก่อน เพิ่นจกเอาดินไปถมหม้องอื่น
อืม
แต่ เขาเอิ้นว่าโคกหนองบอน
ครับ
ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเมืองเก่านำ
อืม
เพราะว่าเพิ่นสิเคยขุดของเก่าของหยัง แล้วก็สิมีไหแตกโบราณอยู่ตลอดจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
ก็เลยฝันว่าเห็นเพิ่นนี่แหละ แฟนเพิ่นก็เลยเว้าให้แฟนฟัง เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไปตัดหญ้า เพิ่นไปพ้อก้อนหิน
อืม
เป็นแบบคือก้อนหินแต่ว่าเป็นไม้เพิ่นว่า
อืม
แต่ก็ตัดมาหลายปีแล้วก็คือบ่ บ่เคยพ้อ แต่มามื้อนั้นพอแต่เว้าความฝันให้เพิ่นฟัง เพิ่นผัดว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเลยไปเอามาให้เบิ่ง
อืม
ว่า แม่นเป็นไอ้ไม้ที่เป็นหินบ่ตามที่เพิ่นเคยเอิ้นกันเนาะ
อือฮึ
ค่ะ ก็เลยว่าเอามาเบิ่งเบิ่ง ก็มาล้างเบิ่ง ผัดแม่นอีหลีเลยให้ผู้ที่เพิ่นรู้ ว่าแม่นอีหลีบ่ แม่น แม่นไม้เป็นหินบ่จั่งซี้นะค่ะ ก็เลยว่ากันก็ได้เอาเพิ่นมาอยู่นำ
อืม
ค่ะ เชิญมาอยู่นำได้สามปีกว่าแล้วค่ะ
มีโชคตลอดอยู่บ่
มีอยู่ค่ะ
อืม แล้วมื้อนี้นี่ก็คือสิเอาไปไสเกาะ
อ๋อ สิให้เพิ่นไปเป็น อันใดล่ะ บริวารของตายาย
อืม
อยู่วัดป่าธรรมวงศ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ให้เพิ่นไปอยู่กับตายาย
อันนี้อัญเชิญเพิ่นไปอยู่ที่วัดก่อนเนาะ
ค่ะ
อืม แล้วก็ทำพิธีขึ้นศาลตายายพร้อมกัน เป็นบริวารเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็เหมือนเลยเนาะ เหมือนกับหินเลย เอ้ย เหมือนกับไม้เลย
ไม้ที่ว่าฝังดินโดน ลง
อืม
บ่รู้ว่าจักเท่า พันปีจั่งซี้นะก็เลย
เห็นเลขหยัง
แต่เป็นดีๆเป็นเลขแปดด้วยกันนี่เห็นบ่ข้างบนเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็สี่เหลี่ยมแม่นบ่เออมันมีถูกอยู่เด่น
เออ อาอาจจะคือคือในธูปอยู่เดะนั่น
เห็นเลขหยังอะ
เห็นว่าเลขหนึ่งอยู่ข้าง
เลข
เลขหนึ่ง
ล่างเห็นบ่ เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเป็นเลข
เออ ๆนั่นน่ะนะ
อ่า
แปดเด้นี่ข้างบนนี่เห็นบ่
อ้าว ตกลงเห็นเลขหยัง
แปดกับหนึ่งนั่นล่ะ
ไหน บอกแปดกับหนึ่ง
คล้ายๆกับธูปเลย
เออ
พอแม่คล้ายแล้วคือเลย
แปดกับหนึ่ง
คือกันเลยล่ะนะเออนี่เด้ช่องสี่เหลี่ยมเห็นบ่นี่ช่องสี่เหลี่ยมไปนี่ไปนี่ขึ้นไปถึงหัวนั่นเดียวนะลงมานี่ก็เป็นเลขหนึ่ง
เออ อ่าฮะ อืม
โอ้ถ่ายรูปอย่างเดียวขาวโพลน
ถ่ายรูปอย่างเดียวไปจิ้มบ่ได้เลย
โอ้ยอาจารย์ดูที่เขาได้ขับรถหกล้อวะ
ล่ะ
นึกว่าแต่แป้งเลยเนี่ย
เห็นมันอยู่จั่งซี้นี่
ไม่ใช่บ่
ค่ะ
อ๋อ
มันสิ มันสิเป็นแบบ มันจั่งใดก็
อ้าว
บ่ได้ถูเดะล่ะ
รูปดีเนาะ
ก็เออ ก็นึกว่าแป้งตัว
รูปดีเลยว่ะของแท้แต่ของแท้
อืม
เดี๋ยวซูมเข้าไปไกล
เห็นยัง
ตาจ้ำ
เห็นยัง
ได้เลขหยัง
เอาเอาใจให้บ่ เอา อย่า อย่าเอาไว้ไกลแรง
เก้าเก้านี่เบิ่งข้างนี่เบิ่งเก้าถ้าเบิ่งง่ายๆเก้า
ฮะ เออ แม่นอยู่ เก้า
หนึ่งแปดเก้า
อืม เพราะว่างอลงมาสิ หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
แต่ที่ดีกับแปดเจ็ดสี่ต้องมันเดียวเดียว
แปดหนึ่งเก้าอีหลี
ของชัดโพดเดี๋ยวไปเห็นตัวดีก่อน
โอ้แปด แปดหนึ่งเก้าเนาะ
แต่ว่าอัด แต่มื้อแรก
ได้แล้ว
ได้ อืม เงาดีเดะล่ะ
อืม
เพราะแต่ก่อนที่เพิ่นขุดของ ของเก่าน่ะหลาย เออ มามาเอาขึ้นแหน่เพิ่นชื่อสไบ ก็เลยเว้าความฝันให้เพิ่นฟัง เออ ไปตัดหญ้าน่ะไปเจอหิน แต่มันไม่ใช่หินเป็นไม้เราสั่น เพราะว่าไม้ก็บ่แม่นไม้แต่เป็นเป็นหินพู้นน่ะ มันหนัก ว่าไปเอามาให้เบิ่งเบิ่งว่าก็เลยเว้าความฝันให้เพิ่นฟัง เออแม่นเลยก็เลยว่าซั้น
เด้อมาอยู่วัดเด้อมาค้ำมาคูณ โชคให้ลาภ ดูแลปกปักรักษาวัดวาศาสนาของเรา อ่า สุขมาก
ชุดถวายด้วย อ๋อ
เออ อ่ารับพรเด้อให้เจริญเด้อสา
สาธุถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อมื้ออื่นซื้อไว้แล้ว
อภิวาทนาสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมา
เอามาถวายแล้วก็โล่งใจแล้วคิดไว้โดนแล้ว
ลองใจเนาะ นะ
คิดไว้